คุณผู้ชมครับ ผิวพรรณสดใสเนี่ยมันมีผลกับบุคลิกภาพนะ เวลาใครเขามองก็แบบว่า อื้อหืออิจฉาจังเลย อยากมีผิวดีแบบเธอ วันนี้นะครับ ผมมีเจ้าของแบรนด์ฮะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาซีนะครับ มาพูดคุยกัน คุณเอ็มปะณชน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไม่อยากให้พลาดนะ คุณเอ็มมาต้องบอกว่าดิฉันก็เป็นเอ่อไถดูตอตอเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวฮอตขายดีอยู่นะคะ
แล้วเขาเป็นเจ้าของไง
แล้วมาทั้งทีวันนี้
คือแบบว่าราคาดีไง
อ่าแน่นอน แต่ถามที่มาที่ไปก่อนทำไมถึงทำตัวนี้ขึ้นมาคุณเอ็ม
เออ
คอลลาเจนของคอลลาซีจริงๆอ่ะมันมีอยู่ว่าบางคนอยากกินคอลลาเจนแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
วิตามินซีไม่กิน
อืม
มันไม่เชื่อมกัน
มันต้องกินด้วยกัน
มันช้า
อ่า
มันก็เลยก็เลยเกิด pain ว่าทำยังไงดีอ่ะที่จะมีแบบตัวเดียวที่ได้ทั้งคอลลาเจนได้วิตามินซีเอาแบบดูแลครบจบในกล่องเดียว
อืม
อ
กินง่ายๆ
ไม่ต้องกินแยกเนาะ
ืม
สบายๆ
เออแต่ทีนี้ตามท้องตลาดเนาะคุณเอ็มเนาะเขาก็มีการพัฒนาสูตรนู้นสูตรนี้เต็มไปหมด จุดเด่นของเราคืออะไร
จุดเด่นจริงๆอ่ะคือเอ็มเอาคอลลาเจนสองสายพันธุ์คือทั้งเปปไทด์และ type two เปปไทด์เนี่ยดูแลเรื่องผิวอยู่แล้วแต่
ค่ะ อืม
type two อ่ะเหมาะสำหรับคุณแม่
อืม
เข่า
ค่ะ
คุณแม่เข่าคุณแม่ข้อต่างๆเนี่ยที่มันเริ่มยากเนี่ยเอาใส่ไปให้ด้วยเลยครับเพราะฉะนั้น
ผู้สูงอายุ ครับ
อืม
เวลาการทานเนี่ยอย่างอย่างหลายๆปีเนี่ยตั้งแต่ห้าปีที่เอ็มขายมาเนี่ยครับคือลูกค้าที่เอ็มดูแลอยู่อ่ะค่อนข้างที่จะซื้อกลับมาซื้อซ้ำเยอะเพราะว่าหนึ่งคือ
ค่ะ
อืม
ทานง่าย
อืม
รสชาติไม่คาวมันเป็นเบอร์รี่อะครับพี่
ค่ะ
ครับ
ชมมันก็จะกินง่ายอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคือกินได้ต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นมันแบบกระชุ่มกระชวยแล้วที่สำคัญเอ็มไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่ให้ย่าหวาน
อืม โอ้อันนี้สบายใจเวลากินเรื่องสุขภาพเนาะ
อ๋อ ดี
นอกจากตัวคอลลาเจนที่ใส่จัดเต็มแล้วเนี่ย แล้ววิตซีล่ะ เราเลือกเป็นแบบไหน
อ่า คือวิตซีที่ใส่มาเนี่ยครับคือเลือกให้มันพอเหมาะกับการทานในหนึ่งวัน
อือหือ
ไม่ต้องแบบว่ามารู้ว่ากินห้าร้อยหรือพันแต่เอาแบบว่าในซองเนี้ยครบจบง่ายมากเลยเลย
อ่า อย่างนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรที่ดูรายการอยู่รู้สึกกังวลเรื่องนี้ควรจะกิน
อืม
คนที่ต้องกินคอลลาเจนเลยอ่ะคือตั้งแต่ยี่สิบเนี่ยมันคนเราอะครับพัฒนาการของคอลลาเจนมันจะลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
สิ่งที่สังเกตง่ายๆคือเรื่องของผิวคือความความเขาเรียกว่าอะไรหย่อนคล้อยความหมองคล้ำความแบบไม่สดใสมันมันตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆคืออย่างง่ายๆเลยตอนเด็กผิวเราเป็นยังไงพอโตขึ้นอ่ะอนาคตเราเห็นแล้วแหละว่าคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ประมาณไหนแต่เราอยากติดเบรกไว้ว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
อยากอยู่แบบนี้อยากให้ผิวเป็นแบบนี้นานๆก็ต้องกินพวกคอลลาเจนเนี่ยครับเข้าไปช่วยได้เลยมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ
ก็คือเป็นไปตามอายุแหละ
ค่ะ
ต้องดูแลหน่อย
ใช่ ใช่ครับพี่กอบ
อืม
ครับผม
ขอขอดูสีดูแบบรสชาติหน่อยได้ไหมเห็นแบบน่ากิน
เออเออเออซองสวยนะ
อ๋อ
จริงเออ
ใช่
กล่องก็สวย ซองก็สวย
ให้คุณเอ็มชงให้
เดี๋ยวเอ็มลองชงให้ทุกคนดูว่าสีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็การละลายของมันเนี่ยง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเติมน้ำเปล่าให้ก่อนเลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ก็ชงกับน้ำอุณหภูมิห้องได้เลย
อุณหภูมิห้องได้เลยแต่ถ้ากินกับน้ำเย็นนะอร่อยแล้วทานง่าย
ก็จะสดชื่นใช่ไหม
อ๋อ
มากๆใช่ครับเดี๋ยวเทให้ดูเลย
เพราะเดี๋ยวนี้คนกังวลนะ ถ้าไม่อร่อยกินยากเขาก็ไม่ แต่อันนี้ต้องบอกว่ารสชาติดีหอม
ครับเทลงไปแบบนี้ได้เลยเนี่ยครับถ้าหมดซองปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ละ แล้วรสชาตินะพี่ชมเอ็มบอกเลยว่ามันเป็นเบอร์รี่คือแบบ
อืม
มันหอมอะมันกลิ่นแบบ
ครับ
เย้ายวนมันไม่มีความคาวของกลิ่นของคอลลาเจนที่ได้จากปลาเลยคือแบบนี้ได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
อืมกลิ่น
อ๋อ เออ แป๊บเดียวเองอะ
ใช่
แล้วก็กินได้เลยเออ
แค่นี้เลย ไม่มีไม่มีตกไม่มีอะไรเลยคือมันจะเป็นสีได้เลย
ขอดม ขอดมกลิ่นหน่อยดิเดี๋ยวพิสูจน์ให้คุณผู้ชมพิสูจน์รายการสดให้
เออ วันวัน
โอ๊ยหอมมากเหมือนขนม
วันหนึ่งกี่ครั้งอะ
วันหนึ่งพี่ก๊อฟแบ่งไม่ได้เลยขอหนึ่งซองกำลังดี
อืมหอม เนอะ
ครับ
นะคะ
วันละซองตอนไหนก็ได้สบายๆแต่คอลลาเจนจริงๆอ่ะกินช่วงท้องว่างนึกหิวน้ำกินแทนน้ำยังได้เลย
ค่ะ
อ๋อ อ๋อดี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 
อืม ต้องบอกว่ามีลูกค้าที่ซื้อไปกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็รีวิวให้คุณเอ็มเยอะมากเลย เดี๋ยวลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ครับ พี่ชมคือมีหลายแบบมีทั้งคุณยายที่แบบว่าอยู่
อืม
ครับ
ที่บ้านแล้วแล้วบ้านสองชั้นแกบอกว่าแกไม่อยากลงบ้านเลยเพราะว่ามันปวด
อืม
ปวดเข่า
ขาปวดเข่า
เออ
อืม
แกก็เลยบอกว่าลูกอ่ะซื้อมาแล้วมันไม่ยอมกินสักทีแล้วก็แม่ก็เลยเอามากิน
ค่ะ
พอกินเสร็จปุ๊บ
<laughs> เออ
คราวนี้
อืม
ค้นหาเบอร์จากในกรงในกล่องอะไรเงี้ยไปเจอ
ครับ
ทักมาซื้อ
ทักมาซื้อ
อ๋
ทักมาซื้อบอก
เอง
อ
ยายดีใจยายกินแล้วยายหายอู้ยายจะวิ่งได้อยู่แล้วเนี่ยลูกอะไรเงี้ยโอ้ยทัก
โอ
เอ็นดู
มาซื้อ
้
ยาย มีโปรไหมล่ะวันนี้มีไหมล่ะ
ดี มีโปรมีโปรให้กับทุกคนเลยเฉพาะในรายการนี้เลยนะครับเอางี้ปกติหนึ่งกล่องอ่ะมันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็มไม่ขาย
ฮะ
ค่ะ
เอ็มให้สองกล่องสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็แถมให้อีกสองซอง
หุยถูกมากเลย แล้วแถมอะไรอีกนะ
แถมให้อีกสองซองแบบนี้
โอ
นะค้รับเป็นคอลลาเจนสองกล่องแถมให้อีกสองซองให้สี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วเบอร์ที่โทรมาที่ได้โปรโมชั่นนี้นะครับโทรหาเอ็มได้เลยที่เบอร์
เท่ากับ ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด หรือว่าสแกนไลน์ก็ได้ครับทักมาได้เลยครับบอกว่าเอาสองกล่องสี่ร้อยเก้าสิบทักมาได้เลยครับเอ็มให้อีกสองซองฟรีส่งฟรีเก็บปลายทางให้ด้วยนะเอาราคานี้ไปเลย
ครับ อ๋อ
คุณผู้ชมคุ้มมากนะ แล้วมีอีกเซตด้วยเซตใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เซตใหญ่ขึ้นเอาไปแบ่งกันเอาไปง่ายๆเลยเอ็มให้ห้ากล่องแถมห้าซองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อุ้ย
ห้ากล่องแถมห้าซองเอาไปอย่างนี้เนี่ยห้าซองแบบนี้ก็เท่ากับว่าพี่ประหยัดไปครึ่งกล่องนะ
อุ๊ยโปรโมชั่นดีที่สุดเลยอ่ะ
โอ้โห
ห้ากล่องแถมห้าซองเก้าร้อย
สุดยอด
อืม
เก้าสิบเก้าบาทโทรได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดเดี๋ยวเอ็มฟรีส่งฟรีเก็บปลายทางให้ทุกสายที่อยู่ในรายการนี้เลยครับแซ่บสุด
นะคะ ใครที่ดูแลตัวเองนะ อันนี้พูดจากใจจริงเมื่อก่อนก็รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย เวลากินอาหารเสริมแล้วดูแลตัวเองแบบเนี้ย มันช่วยได้จริงเหรอ คุณไม่ลองไม่รู้นะ อาหารครบทั้งห้าหมู่บางทีเรากินได้ไม่ครบนะ
อืม
แต่ก็พยายามนะ กินน้ำเยอะๆ แล้วมีตัวช่วยดีๆแบบเนี้ย
เออ แล้วโรงงานอ่ะ
อืม
โรงงานที่ผลิตล่ะ
โรงงานผู้ผลิตครับเลือกเยอะมากอย่างโรงงานที่ผลิตมาอย่างกับเราเนี่ยห้าปีนะครับหนึ่งโรงงานต้องได้มาตรฐานทั้ง
ค่ะ
จี เอ็ม พี
ครับ
ฮาลาล อย.แล้วก็มาตรฐานการผลิตนะครับจะอยู่ในโรงงานปิดเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องของความสะอาดไว้ใจได้
อืม ค่ะ หลังทานคนที่ทานไปจะรู้สึกยังไงบ้างคุณเอ็ม
คนที่ทานไปนะความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้ผิวมันนุ่ม
ผิวลื่นนะ
ผิวนุ่มเอาอย่างงี้บางครั้งอ่ะเราสัมผัสไม่ได้ในวันแรกหรอกแต่คน
อืม
ค่ะ
ข้างๆเราอยากจับเรามากขึ้น
อื
ครับ
มันดูดีขึ้นคือมันนุ่มมันมัน
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ทางนั้นซดเลย
ละมุนขึ้น
อยากจะกินให้หมดแก้วเลย
เนาะ ครับ
มันนุ่มละมุนขึ้นแล้วที่สำคัญเลยพอหนึ่งกล่องสองกล่องไปเนี่ยพัฒนาการมันเริ่มเปลี่ยนอย่างที่เอ็มบอกไปว่ามีคุณยายท่านหลายๆท่านเลยนะครับที่ทักมาซื้อเนี่ยเข่าดีขึ้นขาดีขึ้นและที่สำคัญเรื่อง
ค่ะ
อืม
ผิวเรื่องผิวเนี่ยได้พี่ก๊อฟอย่างที่เราไปหาหมอ
ครับ
อืม
เราไปคลินิกเอาง่ายๆเลยเราก็ไปจิ้มอะไรที่ให้หน้าเราเต็มเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็ชะลอให้มันแบบ ลดเวลาไปคลินิกให้ยาวขึ้นได้อะไรเงี้ยจากการที่
อืม
อืม
ทานคอลลาเจนด้วยอย่าง
นะ
เออ
เงี้ยครับ
คะผู้ชายก็ทานได้
ได้
จริงๆเดี๋ยวนี้ผู้ชายดูแลตัวเองหนักกว่าผู้หญิงอีกนะ
จริงๆสิบห้า
เอา
สิบหกกินหมดแล้วตอนเนี้ย
จะจะว่าไปแล้วเนี่ยคือวัยรุ่นคนทำงานก็ทานได้ไหมล่ะ
อืม ได้หมดเลย
แล้วคนทำงานนั่งเก้าองเก้าอี้นั่งโต๊ะโอ้โห
ใช่
เนอะ
มันมันได้หมดเลยครับตั้งแต่คนทำงานเด็กๆ
ค่ะ
ครับ
คือกินแทนน้ำยังได้เลยพี่ก๊อฟเพราะว่าอย่างเนี้ยตอนเนี้ยมันซองหนึ่งอ่ะไม่ไม่ถึงยี่สิบบาทเลยนะ
ถูกมาก
จริงๆนะห้ากล่องแถมห้าซองเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันตกซองหนึ่งอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาทแต่
ครับ
ถ้ายี่สิบบาทเนี่ยน้ำเปล่าก็สิบบาทแล้วนะ
ถูกต้องแล้วไม่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะเพิ่มอีกนิด
อืม
อืม
นึงถ้ากาแฟแก้วละห้าสิบ
ใช่นี่จะบอกว่าคุณเอ็มไม่ค่อยได้มาออกรายการทีวีนะแล้วก็ไม่ได้ให้ราคานี้บ่อยนะคุณผู้ชมจะเจอได้ทางโซเชียลแล้วก็ไม่ใช่ราคานี้ด้วยสายแน่นมากคุณเอ็มค่ะบอกโปรอีกทีนึงเร็ว
ใช่
ครับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับให้สองกล่องแถมสองซองให้ซองแบบให้ซองแบบนี้เลยซองเต็มๆที่ขายเลยนะครับสองกล่องแถมสองซองสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็อีกโปรหนึ่งครับห้ากล่องแถมให้อีกห้าซองจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรหาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดหรือสแกน คิว อาร์ ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
นะคะ
อ่าทักแชทก็ได้เนาะใช่ไหม
ทักแชทก็ได้แชทได้มีน้องๆเราคุยตลอดเลยแล้วก็ที่สำคัญเอาหมดแล้วเหรอ
เออ
สแกนหมดอ้าวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เพิ่มหน่อยสิ
เพิ่มได้ไหมให้
เจ้าของมานะ
ให้โทรจนกว่าจะหมดรายหมดเวลารายการได้ไหม
ไม่ ไม่ไม่เพิ่มตีมือนะครับ
ได้ได้พี่ก๊อฟขอขนาดนี้แล้วต้อง
โทรมาก่อนโทรมาก่อน
ครับ
ให้พี่ก๊อฟกับพี่ชมเอางี้เอ็มเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยสายในรายการ
เออ โอเค
อ่า
นี้เลย
อ่ะหนึ่งร้อยสายนะใจเย็นๆนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดตอนนี้สายไม่ว่างนะจ๊ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดนะคะหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะคะ Believe Thailand นะหรือว่าง่ายๆเลยสแกน คิว อาร์ Code มีน้องๆรอตอบอยู่นะคะวันนี้ถูกมากสองแถมอีกสองซองนะราคาสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็มีห้าแถมอีกห้าซองโอ้โหเก้าเก้าเก้า
ถูกถูก
ให้ราคานี้แหละ
โอ้ย
ราคามิตรภาพราคาเพื่อนเรา
ตายละเหมือนเหมือนมาออกทีวีเอาสังคม
คุ้มคุ้ม ไม่คือไม่ซื้อวันนี้ก็ซื้อวันไหนนานๆเขาจะมาออก
ใช่อะสิแล้วราคาเนี้ย
เอาย้ำอีกครั้งฮะศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกหกเก้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะฮะขอบคุณมากๆครับวันนี้
ครับ
คุณเอมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ยังัทันนะเพิ่มให้แล้วร้อยสายนะแต่จะหมดอีกแล้วนะจ๊ะโทรด่วนเลยจ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะกลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ
บ